สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่เอ่อแยกรถไฟข้างหน้าครับเนี่ยตอนนี้ฝนตก ตกครับชุ่มฉ่ำครับสูงครับตอนนี้เวลา เจ็ดโมงเอ้ยสิบสิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับวันนี้วันพฤหัสที่ยี่สิบแปดยี่สิบหกนะครับพฤศจิกาเอ้ยมิถุนาหกแปดครับ ตอนนี้ก็แยกโนนสูงดอนหวายครับข้างหน้าครับ อ่าผมจะเลี้ยวเข้าตัวอำเภอครับ ฝนก็ตกแบบ มันไม่ได้ตกแบบจากๆหรอกมันตกแบบกลางๆเนาะแล้วมันตกแบบ แซะละแซะแซะแซะแบบนักๆเลยครับ <laughs> ละแซะนักๆโอเคครับแยกอำเภอโนนสูงโคราชบ้านเองด้วยครับ ผมก็เพิ่งมาเข้ามาถึงบ้านเกือบสองทุ่มแล้วครับเนี่ยทุ่มสี่ห้าสิบแล้วครับ ครับตอนนี้ก็ ไฟก็ยังปิดเปิดปกตินะครับ ครับสวัสดีครับช่วงนี้ไม่รักนี่แยกแยกเข้าโนนสูงแล้วครับ นี่ปั๊มปตท ครับไปครับนี่ น้ำสังเกตตกตกดูว่าแถวๆนั้นหวายน้ำขังนะ แบบนี้น้ำยังไม่ค่อยขังเท่าไหร่ไอ้ขังหน่อยหนึ่งแต่ว่าตกพอใช้ได้อยู่ ถ้าตกแรงจะขังมากผมสังเกตอยู่ตลอดครับสวัสดีครับโชคดีไม่ตั้งใจครับ